สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้นะ ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวบาหลีกันนั่นก็คือเกม bali vacation นั่นเอง เดี๋ยวขอปรับ bet แป๊บหนึ่งนะ คิดว่าวันนี้เล่นสัก 5 บาทก็พอนะทุกคน แล้วก็กดซื้อ future buy ไปเลย เพื่อที่จะเอาโบนัสเกมเลยนะครับผมแหมซื้อไป 375 นะทุกคน มาดูกันสิว่าลงทุนครั้งนี้จะคุ้มหรือเปล่า มา spin แรก ว่ายังไง เข้าไหม ไม่เข้า ไม่เป็นไร เอาใหม่ spin ที่สอง ไม่เข้า ไม่เป็นไร เอาใหม่ เข้าแล้วมาแล้วครับอ้าวเดี๋ยวนะไม่เข้านี่หว่า ปะโท ดีใจเก้อเลยเมื่อกี้ เข้าไหมเข้าแล้วนี่สิอันนี้เข้าชัวร์มาแล้วจะคูณ3แล้ว คูณ4ไป ขอคูณ5หน่อยเย่ คูณ6คูณ7ไหม คูณ7แล้วก็คูณ8ไปครับผม โอเคคูณ8ได้มา เท่าไหร่24 192นะ ตอนนี้เราตามทุนอีก175นะเพราะเราลงทุนไป375นะ มันต้องได้ทุนคืนก่อนไหม ฮะ ทุนคืนก่อนไหม คูณ9แล้ว คูณ10ขอทุนคืนก่อนแล้วกัน รอบหน้าจะได้มีกำลังใจลงนะทุกคน โอเคคูณ11 16คูณ11น่าจะได้ทุนคืนแล้วนะ176โอเค ถือว่าไม่เข้าเนื้อ ถือว่าไม่เข้าเนื้อนะรอบนี้ อันนี้จะเป็นกำไรแล้วนะครับผมดูซิว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ คูณ13แล้วนะ โอเคคูณ14ทั้งหมดน่าจะ ไม่ได้ละโอเคคูณ14กำไรประมาณ130อ้าว168แล้วโอ้ยโอเค ในกำไรก็เดี๋ยว กด future buy ต่อดีกว่านะกำไรมาละ100กว่าบาท แค่นี้ก็ดีใจแล้วไป375มาเด้ รอบนี้ขอกำไรหนักๆก่อนเด้ แต่ก่อนนะพูดถึงกำไรต้องตามทุนคืนก่อนนะ375ครับเดี๋ยวเรามาหา375กันก่อน spin แรกไม่เข้า spin 2ไม่เข้า spin 3ไม่เข้า โอ้โห spin 4ไม่เข้า โอ้โห รอบนี้ เหมือนจะเข้านะเข้าเนื้อครับผม <laughs> โอ้ยมาอยู่มาอยู่คูณ4แล้วบ่นนิดบ่นหน่อยไม่ได้ถือว่าจัดให้เต็มโอ้โหคูณ5มา โอเค28คูณ5อย่างน้อยก็น่าจะได้100กว่า142ครับผม ก็ยังโอเคยังโอเคยังโอเคอยู่ โอเค เข้าให้อีกหน่อยโอเค มาคูณ7อยู่ โอเคคูณ8แล้วก็คูณ9ไป คูณ10ให้หน่อยโอ้ยโอ้ยโอเคอยู่9 4 3 6เฮ้ยได้กำไรเฉยเลยทุกคนตอนแรกนึกว่าจะเข้าเนื้อแล้วกำไรร้อยนิดๆอีกตามเคยนะก็ยังดีนะ ก็ยังดีนะ500ลงทุน315กำไร125ครับผม เฮ้ยกดใหม่ดิไม่เข้าเนื้อก็กดใหม่ครับเอ้ยลุยกันไปเลยนะ มา เมื่อไม่เข้าเนื้อก็ต้องจัดนะทุกคน อีก8สปิน รอบนี้ดูซิว่าจะเข้าเนื้อไหมรอบเมื่อกี้คือแบบ โอเคปล่อยแล้วเมื่อกี้เข้าเนื้อแน่ๆ แต่ก็ยังฟุกได้กำไร แล้วรอบนี้ล่ะ เอาเหมือนรอบเมื่อกี้เลยโอ้โหก็จะมาให้ โอเคคูณ3โอเคคูณ4 เออ120หน่อยๆนะ มา เข้าหน่อยเถอะโอเคมาที่คูณ5ครับ แล้วคูณ6คูณ7โอเคคูณ ใช่7แต่ได้โอ้ย84 84เองเหรอ เราตามทุนอีก160กว่านะ หวังว่า จะไม่เข้าเนื้อนะ อยากเข้าเนื้อนะลูกนะ โอ้โห ยังได้กำไรอีกนะทุกคน225กำไรประมาณ40เฮ้ย โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ กำไรเดี๋ยวนะ37โอ้กำไร60แล้ว รอบนี้กำไรจะเท่าไหร่มาดูกัน คูณ13ไปแล้วเนี่ย คูณ13แล้วเนี่ย คูณ14คูณ14กับ100กับ 13.5 เฮ้ย กำไรเรา200แล้วป่ะ กำไรเรา200กว่าแล้วทุกคน last spin เข้าไหมโอ้ยเข้ามาดิโอ้โห โอ้โห คูณ15 26คูณ15ครับผม3เอ้ยรอบนี้กำไรเยอะ เฮ้ยรอบนี้กำไร600กว่า เฮ้ยสุดยอดโอเค โหนึกว่าจะได้น้อยนะตอนแรกลงทุนไป 3.5 ได้มา 1,014 นะเอ้ยโอเคกดต่อดิครับเรา เฮ้ย กำไรดีจริงๆ เออบอกแล้วว่าเกมบาหลีของเราอะแฮน เที่ยวทีไรนี่ได้เกินทุกทีเลยนี่กดไปเที่ยวกดอีกสักรอบหนึ่ง มา รอบนี้ ขออีก เยอะๆ8 spin โอ้น่าจะได้ตัวที่4นะจะได้10 spin ซะหน่อยแต่ว่าเราได้แค่8 spin ตลอดเลย แล้วเซตแรกโอ้ยติดคูณเลย spin แรกก็ติดคูณเลยโอ้โหไม่เป็นไร คูณก็ยังดี ก็ยังดี <laughs> อันที่สอง อันที่สองก็ติดคูณแล้วครับมาคูณ3มานะ คูณ4มา คูณ5มา คูณ6คูณ7เปล่า คูณ7โอเค คูณโอ้ยมาคูณ8เฮ้ยรอบนี้มาดีนะรอบนี้มาดีนะ โอ้โหโอเครอบนี้มาดีรอบนี้มาดีที่2คูณ8อยู่ทุกคน180คูณไหม เอ้ยมาคูณ9ครับ โอ้คูณ10คูณ11ไป คูณอุ้ยได้อยู่198โอเคโอเคโอเค เอ้ยเราได้ทุนคืนแล้วนะกับกำไรประมาณ10-20ต่อไปคือนี่คือกำไรล้วนๆแล้วนะ นี่กำไรล้วนๆแล้วนะต้องเข้าให้หน่อยนะ เนี่ยพอได้ทุนคืนไปกำไรไม่มาซะงั้น กำไรมาแล้วคูณ12แล้วครับ โอเคคูณ13เอ้ยตั๋วเข้าไหม ตั๋วเข้าไหม โอ้โห ตั๋วอันนึงก็ไม่เข้าอ่ะ10อุ้ยแต่ได้กำไรอีก210โอเคโอเคโอเค อีก2 spin นะครับ โอเค spin แรกมาได้เข้าโอ้โห นึกว่าจะได้คูณสักเกือบ20ซะหน่อยแต่เรายังมีลุ้นอีก spin หนึ่ง เรายังมีลุ้นอีก spin หนึ่งนะทุกคน อ้าว ก็ยังดีที่กำไรนะลงทุนไป375ได้กลับมา786นะครับโอ้โหเป็นยังไงกำไรอีกแล้วนะได้กำไรบ่อยขนาดนี้เดี๋ยวผมว่าผมไปถอนเงินก่อนดีกว่า วันนี้ก็เป็นยังไงสนุกสนานกับการได้กำไรทุกรอบไปนะครับกดซื้อ Future Buy แบบชิลๆนะ ก็ก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาเกมอะไรมาแนะนำแบบสนุกๆแบบนี้นะครับต้องติดตามนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ